ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะดีใจมากค่ะคุณอะไรอ่ะคุณประกายแก้ว คุณประกายแก้วค่ะ รบกวนยืนยันให้ด้วยนะคะว่าเราไม่ใช่หน้าม้านะคะ ซื้อทองบาท ป้าป๋าไปถอนตังค์ให้เมียหน่อยขอล้านหนึ่ง ป้าถอนได้ใช่ไหมล้านหนึ่ง สาขาต้นทาง โรงพัก ก็ไปอยู่แล้วค่ะ ไหนมาดูหน่อยค่ะ เปลี่ยนวงเลยค่ะ รอยอะไรอ่ะ เออใช่
ข้างๆไม่รู้
มันโดนอะไรอ่ะ
มา
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะแคปใครแคปแล้วกดสี่ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปพี่เปลี่ยนเปลี่ยนไปอันหนึ่งให้มันครบยอดตามนั้น เอาไป เอาวงนี้มาเอาใส่กล่องแล้วก็ไม่ กูให้ใครดีวะ มีคนบอกว่าโอนเลยเยอะมาก